อันนี้ลูกปลาจีนนะครับ ปลาจีน ตัวสวยๆเลยครับนะฮะ มีลูกค้าก็มารอครับแต่ตอนเช้าๆครับก็ เป็น มีลูกค้ามาจาก สุพรรณบุรีมาไกลหน่อย เตรียมพร้อมครับวันนี้ก็รอปลากำลังแพ็คอยู่ อากาศดีครับตอนเช้าๆ ลูกปลาก็เตรียมพร้อมครับ มีลูกค้า จากสุพรรณก็สั่งปลาหลายอย่างครับนะฮะ มีทุกปลาเลย เดี๋ยวผมให้ดูครับ อ่านี่ปลาจีน อันนี้ อันนี้เป็นลูกปลายี่สก นะครับลูกปลายี่สก ต่อไป ส่วนตัวนี้ สีออกขาวๆเห็นไหมครับคล้ายอะไรเอ่ยเป็นปลานวลจันทร์นะครับเนี่ย นวลจันทร์ แข็งแรงทุกตัวครับโดดดงดงนิ่งหนิงเลย นี่นวลจันทร์ อ่าต่อไป ต่อไปก็เป็นปลา สวายครับนี่สวาย สวายครับสวยๆงามๆ อ้าวมาต่อไป นี้เป็นลูกตะเพียนครับ ตะเพียนขาวนะครับไม่ใช่ตะเพียนทอง อ่า ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ ยังทำไม่เสร็จครับ ก็จะมีปลานิลทับทิมปลานิลธรรมดาครับนะฮะ ตัวสวยๆ ไป จะบังกล้อง
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยปลาอะไรตุก ปลาจีนอืมปลาจีน หรือปลาจีน ส่วนตัวนี้เป็นทับทิม ปลานิลทับทิมครับเป็นปลานิลทับทิมหมัน ตอนนี้ก็ติดปลา ลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรี อีกหนึ่งเจ้า เดี๋ยวรอก่อนครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่ว่าจะเอาปลาขึ้นวันไหน เพราะตอนนี้อ่างเรา ช่วงนี้ช่วงพักปลาเต็มเลยครับนะ ปลานิลทับทิมนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนะก็เอาไปเลี้ยงกระชังได้เลย ตักทันไม่เออมันเปรียวเว้ยยังไงผมบอกแล้วมันเปรียว เปรียวมากเปรียวมากเปรียวมาก จ้วงยังจ้วงไม่ทันเลย ปลาเปรียวมากครับ มีปลาแรด ปลาแรดดำ ปลาหมอชุมพรก็มีนะครับ มาแล้วน้องไก่เอาไปปล่อยเรียบร้อย ปล่อยเรียบร้อย
กองเรือไม่เยอะ
อะไรนะ
ไก่
ไก่
กองเล็บอ่ะ กองยาย
กองใหญ่อ๋อ ยี่สิบตัวป่ะ ไม่ได้นับเหรอ สิบห้าอ๋อ สิบห้าตัว สิบห้าตัว เอาผ้าขึ้นไปปู ข้างบน เนี่ย ผ้าน่ะปูแบบนั้นน่ะ อ๋ออันนี้ผืนเล็กเหรอ ยัดเข้าไปเลยนั้นเลย เออเชือกผูกปิดให้เขา โอเค เอารถไปล้างตรงไหนดี ตรงไอ้สวนผักเนี่ยนะ ไปล้างแมงวันลง ผมจะให้ดูนะครับนะฮะบางคนมาแล้วก็ว่าฟาร์มเราติดข้างทางหรือเปล่าครับติดนะครับนะฮะนี่ เห็นไหมครับ สถานที่ครับนะฮะติดถนนเลย ก็วิ่งมาก็สังเกตดูได้ครับนะฮะป้ายนครสวรรค์พันธุ์ปลาจังหวัดราชบุรีครับนะฮะ ก็จะเป็นแนวนี้เลยครับนะฮะนี่ข้างนอกเรา นี่ข้างนอกฟาร์มนะครับนะฮะรั้วเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่เป็นแนวนี้เลยครับถ้าคุณมองเข้ามาครับผม เห็นไหมฮะก็จะมีป้ายตั้งอยู่หนึ่งอัน ก็รอนะครับรอปลา รอปลาครับ เอาไว้นี่ก่อนเฮียเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเดี๋ยวเรียงปลาก่อนครับ
อ๋ออยู่ล่างเลยครับ
ใช่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องผมจัดการให้ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถ้ามันเยอะจะเอาปลาใส่ไปทั้งนั้นสักสองถุง ใส่ไปในลัง
มันต้องเรียงไว้หมดแล้วก็ ปลาทับไปข้างบน
อ่าเดี๋ยวปิว
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวมัน ถ้าอันนี้ไว้ข้างบนแล้วเดี๋ยวมันปลิว
ใช่ใช่ เดี๋ยวน่าจะใส่ถุงปลาได้ อืมปลาบึก ดูปลาบึกไปพลางๆครับ ปลาบึกไซส์ใหญ่ครับ มีทุกคลิป เลี้ยงโชว์หน้าบ้านได้เลยใครมีอ่าง พอปลาบึกนี่เชื่องแล้วครับนะฮะกินอาหารสบายๆ ให้อาหารกินสบายๆน้ำขุ่นไปหน่อย เลี้ยงไว้ดูเล่นได้ครับหรือจะปล่อยบ่อก็ได้ จระเข้ครับไม่ทินเหยื่อครับ อ่านี่ช้าง
แบ่ง สองเจ้าเหรอ
อ๋อแบ่งสองเจ้าเหรอเดี๋ยวรางกั้นเลย มีรางมางั้นอะ
มันก็มีผืนเล็กผืน
ถ้าสองเจ้าอ่ะเดี๋ยวแยกก่อนเดี๋ยวผมจัดให้
เอาของ ของเอาของพี่ดีไว้บน
ของพี่อาลีไว้บนต้องพ่นสีให้เขา โอ้ดูพลาสติกที่ปิดเขาสิอันนี้ก็ไปปนเขาก็เลือกขี้แตก <laughs> อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกล้อง เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง ไอเสร็จแล้ว ซอมาจัดรถหน่อย เอาผ้าปิดผ้าลง ผ้าผืนบนอะเคลียร์ให้เรียบๆ เออดึงลงมาข้างล่างอีก เดี๋ยวเอาถุงปลาทับ เอาลงพื้นเลยลงพื้นเลย เอาลงมาข้างล่าง ดึงลงมา พอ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 วางลง โอเค วางลง อ่า นั่นแหละ โอเค
แล้วมันจะเหลือถึงนู้นหรือเปล่าขึ้นมา
พอพอพอ
ขึ้นมาหน่อย
พอครับพอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า มีอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเอาถุงปลาทับ
อันนี้
อันนี้ไว้งี้ก่อน เอาลงมาข้างล่างก่อน ปลาเขาสองเจ้า ดาว โอเค อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม แยกปลา เอาของ ขึ้นก่อน ไอ้ขึ้นทีหลังลง ขึ้นทีหลัง ขึ้นทีหลัง อ๋อของพี่นาลีใครลงก่อนอะ
เอาของพี่ลีลงก่อน
ลงก่อนเอาไว้ข้างบน เอาไว้บน ลงก่อน ขึ้นทีหลัง โอเคครับ วันนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเรียงปลาให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าลูกค้าไปไกลเดี๋ยวแดดร้อนครับนะฮะ สวัสดีครับทุกๆคนครับ สวัสดีมากครับ